สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดตัวทนายคนใหม่มาช่วยสู้คดีแตงโมจากกรณีที่คุณแม่ของนางเอกสาวแตงโมนิดา พัชรวีระพงษ์แต่งตั้งทนายกฤษณะ ศรีบุญพิมพ์สวยให้เป็นทนายความส่วนตัวและประกาศไม่ให้ทนายตั้มเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีกระทั่งเวลาต่อมากลับมีประเด็นที่ทนายกฤษณะมีคดีถูกเจ้าหนี้จำนวนหลายสิบรายออกมาเผยข้อมูลออกมาทวงเงินคืนเป็นจำนวนมากล่าสุดพิธีกรได้เปิดเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้รับโทรศัพท์จากทนายเดชาโดยทนายเดชากล่าวว่าแม่พนิดาได้มอบหมายให้ทนายเดชาเป็นที่ปรึกษาให้กับทนายกฤษณะเพื่อต่อสู้คดีทางด้านกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ